สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเคสคีย์บอร์ด iPad Air 5 ของ Nillkin ตัวนี้กันค่ะ เคสอันนี้ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ อันนี้จะเป็นเคส bumper กันกระแทกนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวกล่องกันค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ใส่ได้กับ iPad Air 5 iPad Air 4 แล้วก็ iPad Pro 11 นิ้วของปี 2021 นะคะ ตัวเคสคีย์บอร์ดอันนี้สามารถแยกตัวคีย์บอร์ดกับตัวเคสออกจากกันได้ด้วยค่ะ มาเปิดดูที่ด้านในกล่องกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสายชาร์จค่ะ สายชาร์จจะเป็นสายหัวแบบ Type C นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเคสค่ะ เคสอันนี้จะเป็นสีดำเป็นแนวเท่ๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงตัวที่เปิดปิดอันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของรางปากกานะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเอา iPad Air 5 ใส่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ วัสดุของตัวเคสจะยืดหยุ่นได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเอา Apple Pencil ใส่ที่รางปากกานะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ชาร์จได้ปกตินะคะ พับปิดเคสแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเชื่อมต่อคีย์บอร์ดให้ดูนะคะ เวลาเราจะกางตั้งเราก็ดึงที่ด้านหลังออกมาแบบนี้ค่ะ เป็นขาตั้งแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อนะคะ ก็ให้เปิด Setting ที่ iPad ค่ะ แล้วก็ไปที่ Bluetooth นะคะ จากนั้นเปิดสวิตช์ตัวคีย์บอร์ดขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เปิดขึ้นมาก็จะมีไฟสีฟ้านะคะ และต่อจากนั้นก็ให้กดฟังก์ชันตามด้วยปุ่ม Connect ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีชื่อ Bluetooth Keyboard ขึ้นมานะคะ ให้กดเลือกเลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็ Connect กันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีปุ่ม cursor ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ตัว trackpad ก็ใช้ได้ลื่นไหลดีนะคะ เดี๋ยวปอจะทดลองพิมพ์ดูค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เวลาจะเปลี่ยนภาษาก็ให้กด Ctrl แล้วก็ Space Bar นะคะ สำหรับตัวคีย์บอร์ดอันนี้นะคะ จะเป็นแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าทางร้านมีแถมสติกเกอร์ภาษาไทยมาให้นะคะ นี่ค่ะสำหรับการใช้งานในการพิมพ์ก็โอเคเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ส่วนอื่นๆของคีย์บอร์ดกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านหลังจะมีเป็นฝาปิดกล้องแบบนี้นะคะ เวลาที่เราไม่ได้ใช้กล้องเราก็สามารถเลื่อนฝาอันนี้ปิดมาแบบนี้ได้ค่ะ ถ้าจะใช้งานกล้องก็ค่อยเปิดออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวกระดุมนะคะ เป็นตัวเชื่อมต่อคีย์บอร์ดกับตัว iPad ค่ะ เราสามารถแกะกระดุมออกได้นะคะ นี่ค่ะ แกะออกแบบนี้นะคะ เวลาเราไม่ต้องการใช้คีย์บอร์ดนะคะ เราก็ใช้งานแบบนี้ได้ค่ะ จะใช้วาดรูปหรือว่าดูหนังก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราต้องการจะดูหนังเราก็สามารถกางขาตั้งออกมาได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตั้งเอาไว้ดูหนังได้ค่ะ แบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ เวลาต้องการใช้คีย์บอร์ดก็ติดกลับเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของที่ชาร์จคีย์บอร์ดจะอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับเคสคีย์บอร์ดอันนี้ก็ใช้งานได้สะดวกดีเลยค่ะ ถ้าใครที่กำลังมองหาเคสคีย์บอร์ด iPad Air 5 อยู่ก็ลองดูตัวนี้เป็นตัวเลือกนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวเท่ๆค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ